ดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
โอ้ยงวดเมื่อกี้เสียดายนะพ่อเนาะ
อืม
หลุดเลยนะครับผม
บ่รู้
หืม
อืม
มาออกงวดนี้
มาออกงวดนี้ <laughs> อืม พ่อบอกว่ามาออกงวดนี้ ฝันบอกพ่อหรือว่าไงครับผม
ก็ฝันอยู่ฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
อืม
เลข
ฝันว่า
อืม
ก็ต้องอยู่ตัวเก่านี่ล่ะตัวที่มันบ่ออก
อืม
เขามาให้งวดก่อนจำได้ตัว
ค่ะ
ห้าหนึ่งแปด
ครับ
ห้าหนึ่งแปด ฝันแนวใดขอค่ะอันลืมแล้วงวดก่อนก็ได้
เอาก็ฝันว่าเขาเอากระถางผักบัวมาให้ มาแล้วมันได้จับปลายมันก็ปาดไป ปฏิไป หาหนึ่งแปดเด้อ
โอ้ยห้าหนึ่งแปด
มันบ่ออกจากเม็ดนะ
คือตามตัวเก่าใช่ไหมพ่อ
ตัวเก่าตัว
ห้าหนึ่งแปด
ฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเนาะ
โอ้
ไปไปเอาบุญกินงานจะว่างานอีหยัง
ครับ
คนหลาย
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งมาแหละเอาทองมาให้สองเส้น
ครับ
สอยทองนี่
อืม
อืม
อ้าวเรียกตัวไม่บ่ประสันก็เลย เน้นเลยศูนย์สอง
อืม
งวดนี้บ่ค่ะ
แนน
โอ้เอาทองมาให้สองเส้น
ก็เลยศูนย์สองด้วย
แนน
อืม
ห้าหนึ่งแปดกับศูนย์สอง
สร้อยนี่มันสิตีเป็นตัวใดคะ แต่เก่าอันผู้เคยตีแม่นก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ
ฝันว่าได้สอย สอยมันก็สิเป็นตีเป็นหยังล่ะ แต่เก่า
พอตีเป็นสองศูนย์เดียวครับ
แมน
อืม
แต่ศูนย์เนี่ยแน่นอน
ครับ
อืม
ศูนย์คือมาแน่นอนใช่ไหมพ่อ
แมน
พ่อมักศูนย์บ่งวดนี้มีศูนย์
แมนศูนย์สองนี่ล่ะ
อู้ศูนย์สองนะครับ
เอ่อคันซอยมันจะเป็นสองหรือสี่เขาให้สองเส้นจะไปตีใส่หยังล่ะ
อืม
ศูนย์สอง สองศูนย์ วันเที่ยเดียวเนี่ยบ่พ่อแต่เลขออก
แมน อ๋อมาใกล้ๆกับวันแม่นั่นแหละ
อื
อืม
ม
เขาเอาสร้อยมาให้
แม่นวันแม่สิบสองมันซื้อบ่ได้
อื
ครับ
ม
เอาออกไปเลยศูนย์สอง
อืม
อืม พ่อหมอมั่นใจตัวนี้
แม่นมักหลายอีกซ้ำ
มักหลาย
โอ้
แต่ก็บ่ลืมตัวเก่าดอกมันให้คักแต่เก่ามันออกน้ำข้นดี
อืม
ครับ
ห้าหนึ่งแปดเหรอ
แม่นแต่ให้กลับ
ก็คือ
กลับมาเป็นแปด
ให้เป็นแปดหนึ่งห้า
อ๋อแปดหนึ่งห้า
โอ้กลับไปกลับมานะครับ พอหมอดูตาทิพย์นะครับผม
กลับมาเป็นแปดหนึ่งห้าพี่น้อง
เลขศูนย์สอง
ล่างครับพ่อ
ล่าง
อื
โอ้ชัดเจนครับพี่น้อง
ม บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
แยกบนแยกล่าง
พันว่าได้ไปบ้านเก่าเอาเลขผมเมียขึ้นก็ว่าเลขตัวเก่าบ้านออกบ่ เราฝันว่าไปเป็นงาน คนหลาย
ครับ
มาหลัดผู้ชายย่างมา ตาตาตาพ่อหมอว่าสั่นเพิ่นมาใส่ เอาให้ของขวัญเด้อว่าสั่น ของขวัญอีหยังบ่ว่าเอาทองไม่สองเส้น
ท่องสองเส้น
แม่น
ครับอืม
อืมก็สิถือ รางวัลใหญ่บ่จังเนาะงวดนี้เนาะ
อืม
ฝันดีอยู่เด้อค่ะ ค่ะผู้ใดอยากเลขดวงมาแห้งเด้อค่ะพ่อหมอ
เลขดวงมากะ สี่เจ็ด
เลขดวงสี่เจ็ดนะคะ เลขดวงมาแรงสี่เจ็ด
เลขดวงมาแรงสี่เจ็ดโคโล
ก็มีห้าหนึ่งแปดมีศูนย์สองแล้วก็มีสี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดนี่คือเลขดวงที่มาแรงใช่ไหมพ่อ
แม่น
ครับ
เคยเคย
แต่ตัวมากคนสิแต่เก่ามันบ่ออกดอก แต่มักหลายดีศูนย์สองเนี่ย
อืม โอ้
อืม
ไม่หนีไปไหนเลยมักแต่ศูนย์สองเนี่ย
ไว้ให้ ท่องให้สองเส้นเนาะ
โอ
ครับ
้
จิตีใส่หยังละสองก็สองอยู่แล้ว
ครับทองทองตีเป็นอะไรครับพ่อ
ท่องซอยมันก็เป็นศูนย์ตัว
โอ
สอง้เส้นสองศูนย์โคโล
ศูนย์สอง
บ่ต้องตีอย่างนะพ่อเนาะ
สร้อยนี่ตีเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
แม่น
เอาหรือว่า เอฟ ซี จะตีเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเนาะ
เป็นความฝันนะคะ
คันเป็นสายแขนจังจะเป็นศูนย์ห้า
โอ
อืม
้
ถ้าเป็นสายแขนเป็นศูนย์ห้า
แม่น
ถ้าถ้าใส่เป็นสอยข้อนี่ตีเป็นศูนย์สอง
แม่น
อ๋อครับผม
เคยออกทำนี้เคยฝันเคยได้
ครับ
เคยได้ใส่
ถ้าเกิดฝันฝันแบบนี้พ่อเคยได้เหรอครับพ่อ
แม่น หลาย
ศูนย์สองนี่แหละครับ
แม่นหลายปีแล้ว
อืม กลับมาฝันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ
แม่น หลายปีแล้วได้ฝันว่าเขาเอาทองมาให้
อืมหลายปีแล้วตะกี้ตะกี้มันออกตัวใดก็ว่า
ไป
ทองนี่เอาทองมาให้นี่ทองมันสิตีเป็นหยังแต่เก่า
โอ้ไปนอนอยู่หน้า ผมว่ามันหาหกปีแล้ววะ
ครับ
อืม
ไปนอนอยู่หน้าบ้านท่อนเนี่ย นอนอยู่เถียงหน้าฝันว่าใส่มาให้มันออกศูนย์สอง
อื
อืม
ม
พ่อได้มั่นใจ
ตัวนี้เคยออกนะพ่อเนาะฝันแบบนี้เคยออกตัวนี้
แม่น แม่น
สุดที่พ่อฝันว่าเขาเอาทองมาให้เขามาให้จักเส้นค่ะตอนนั้น
แต่ช่วงนั้นเอามาให้เส้นเดียว
อ๋อมันออกศูนย์สองเลย
มันออกหนึ่งศูนย์สองแล้ว
อ้าวหนึ่งศูนย์สอง
อืม
แต่วันนี้มาให้สองเส้น
แต่ว่ารอบนี้มาสอง
อืม หนึ่งศูนย์สองให้มาเส้นเดียว
แม่น
สองเส้นจะไม่สองศูนย์สองเลยครับพ่อ
โอ้ยบ่รู้แล้ว
<laughs> อันนี้ก็ลองแปลดูนะครับเนาะ
ซี่ก็ตีเบิ่งเนาะ
ครับ
ฝันว่าเขาเอาทองบอกว่าเอา
แม่น
มาให้
ท่องมาให้สองเส้น
สองเสร็จ พ่อหมอมั่นใจตัวใดก็ค่ะ
มันใจศูนย์สองนี่แหละ
ศูนย์สอง แล้วก็
แต่กับตัวเก้ากับมันใจคือกัน
อืม
คาดว่ามันจะออกสามตัวเลยล่ะแปดหนึ่งห้า
อืม อืมแยกบนแยกล่างอย่างดีพี่น้อง
อืม เป็นหยังคือมักตัวนี้อยู่ค่ะ
อืม
ฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเด้ เลขตัวเก่ามันบอก
อืม
ครับ
มันจะขึ้นมาออก
ที่เขาให้ที่งวดที่แล้วให้ไปแล้วมิดเลยเลขบ่ออกบ่เห็นมาอีก
อืม
มาสองสองเที่ยว ผู้เก่าน่ะงวดที่แล้วน่ะ
ครับ ครับ งวดงวดดีประมาณเลย
โอ้ย บ่เห็น
จ้ะ
อืม
แปดหนึ่งห้านี่บ่โอ้ห้าหนึ่งแปด
แม่น เอ่อห้าหนึ่งแปดว่าซั่นบัดไป
จ้ะ
แล้วงวดรุ่นมาแล้วเอาถุงยางมาให้ ถุงยางผัดมันเอาต้นซ่า เอาหากขึ้นท้องฟ้าเอาปลายลงใส่ถุง
อืม
หิวมาให้เอาเอาแนวให้ยังมาให้ จังซี่ ก็ฝันมาบางหนึ่งมาคือเก่าหมดก่อน
อืม
อืม
เอาให้กิเลสน่ะนะถุงกิเลสมาให้ว่าซั่น เรียกมันว่าเขานี่มาเขางวดนี้ล่ะออกน้ำก้น
วันนี้พ่อเพิ่นมั่นใจหลายพี่น้องอยู่ที่ทุกท่านเพิ่นฝันได้ฝันว่าได้ท่องอ่ะเด้
อืม
แม่น
อืม
ครับอัน เอฟ ซี มาเบิ่งดวงได้หลายคนเลขดวงมาแห้ง
คาดว่าเลขคือสิเข้า
สี่เจ็ด
ครับ
เขาอยู่ดอก
ครับ
ฝันเป็นนิมิตที่ดี
ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใด
แนวฝันเนาะ
มาเบิ่งดวง
ครับ
มันก็บ่แน่นอนคือว่าแล้วล่ะ
ก็มาได้เนาะค่ะ
เป็นแนวทางนะครับเป็นความฝันเนาะพ่อเนาะ
แนวทางจากคุณพ่อครับพี่น้อง เอฟ ซี
แม่นแต่คันฝันว่าได้เงินอย่างเสียดีล่ะ
ครับ
อืม
อันนี้มันได้ทอง
โอ
เคยได้อ้ยู่เนาะ
อืม
ถือว่าฝันดีเนาะพ่อฝันว่าได้ทอง
แม่น ฝันว่าได้เงินเห็นได้ก็บ่ได้
ครับ
เสีย
อืม แต่ฝันว่าได้ทอง
ฝันว่าได้ทองได้
ค่ะ
ถ้าเขาเอามาให้ให้รางวัลว่าซั่น
ครับ
เอารางวัลอีหยังเนาะ เขาเอิ้นพ่อหมออยู่
อืม
เอาพ่อหมอใส่รางวัลว่าซั่น เอามาละใส่ทองใส่มือให้สองเส้น
เอา
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
พ่อหมอก็ได้ตีเป็นศูนย์สอง
แม่น
กับเลขดวงมาแห้งนี่สี่เจ็ดบ่ค่ะ
สี่เจ็ด
แต่ว่า เอฟ ซี อยากมาเบิ่งดวงค่ะมาได้ล่ะค่ะ เอาเลขดวงเจ้าของนี่ไปเสี่ยงโชคก็ได้
แม่น
มันสิเป็นดวงไฟดวงมันบ่ค่ะ
แม่น ว่าหันก็
อืมเขาถือกันบ่เลขดวงเวลาเขามาเบิ่งดวง
เอ้า เขาโทรมาอยู่ดีล่ะ
ค่ะ
ว่าก็โทรมาอยู่
อืม
โทรมาเอาหมายเลขบัญชีเอาหมายเลขบัญชีเอาไปเฮ็ดหยัง
อืม
อืม
เอาที่โอนเงินเข้าบัญชีให้เพิ่นว่า
เอา <laughs> ไปถือตัวใดแล้วพ่อ
โอ้โห
ออกว่าหันมันออกตัวใดล่ะ
ห้าสาม
ห้าสาม
สี่ห้าสามกับหนึ่งหนึ่งครับ
กับหนึ่งหนึ่ง
แม่นออกห้าสาม
อืมมันมันถูกเลข
ให้เขาไปสา
แสดง
ดวงเขา
มหา
โอ
โอ้
้
เลขดวงเขาน่ะ
แม่น เขาซื้อกลับเขาเลยได้
ครับ
ดวงไผดวงมันตัวนี้เนาะ
ถือว่าหลายดอกสี่ห้าพันมาสั่น
โอ
โอ้
ยังสิ้โอนให้เพิ่นว่า
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับผม
เอาผู้ใดจะมาเบิ่งดวงนำพ่อหมอเนาะ
ค่าน้ำร้อนน้ำชา ครับ
เออเจ้าพ่อหมอ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับผม
เอิ้นซื้อบ่รู้จัก บ่เพิ่นมา
แนวทางก็คือห้าหนึ่งแปดกลับไปกลับมานะครับผมแล้วก็ศูนย์สอง
เพิ่นมาหมอเรียนได้เขาว่า
ส่วนเลขดวงก็คือสี่เจ็ดนะครับผม แนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
นี่เลขดวง
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ของไผของมันผู้ใดดวงดีนี่เลขดวง
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ